ทำบะหมี่ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก นำซี่โครงหมูมาหมักกับรากผักชีและกระเทียมจีนทุบพอแตกตามด้วยพริกไทยดำ
ตาม
ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายแดง และส่วนผสมหลักของเรา น้ำผึ้งมะนาวตาบีสไมล์จากน้ำผึ้งและมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉีกซองมากลิ่นน้ำผึ้งพุ่งขึ้นมาเลยอย่างให้เข้ากันและหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
ทำ คลุกทุก
พอครบเวลาก็เติมน้ำเปล่าลงไปจนท่วมซี่โครงก็ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟกลาง สี่สิบ นาทีขึ้นไประหว่างรอก็มาชงน้ำผึ้งมะนาวกินกัน
ระ
น้องสามารถหาได้ที่เซเว่นกับแมคโครเลย พกพาสะดวกชงกินได้เลยง่ายๆ อร่อยมากสี่สิบ
ครบ
นาทีก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ น้ำลายแตกมากแม่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้และพักในน้ำเย็นทิ้งไว้ก็มาลวกบะหมี่กัน
ลวก
เราใช้เป็นบะหมี่ไข่นะคะ เพราะน้องไม่ผสมสี ลวกในน้ำร้อนก่อนแป๊บเดียวค่ะ แล้วเอาล้างในอุณหภูมิปกติ แล้วเอากลับมาลวกในน้ำร้อนอีกรอบ ขั้นตอนนี้เส้นจะได้เหนียวนุ่ม เสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ แต่เราไม่มีก็เลยใช้น้ำมันงา แล้วเราก็จัดใส่จานได้เลย กินคู่กับไข่ต้มแล้วตกแต่งด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆและผักชีคือน่ากินมาก
อย่าลืม
ไปทำตามกันนะ